งั้นงั้นงั้น
โอ้ยน้องสาวของฉันเล่นอะไรก็ไม่รู้ เธอโตแล้วนะโฟม หรือว่าน้องโฟม โตเป็นสาวขนาดนี้แล้วยังเล่นอะไรตลกตลกอยู่ได้ ไม่เอานะน้องโฟม
หนูไม่สนใจหรอก
นี่เธอคิดจะอยู่กับพี่ไปตลอดชีวิตเลยหรือไงฮะ
ใช่นะสิก็หนูกลัวโลกมนุษย์นี่นะ แต่ว่าพี่คะหนูไปได้หมวกอันนี้มา ดูเหมือนว่าจะมาจากโลกมนุษย์ด้วยเฮ้ยน่ารักมากๆเลยอะ
ไหนบอกเกลียดมนุษย์ไง
นั่นนะสิอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าหมวกอันนี้มันสวยดีไงเหมาะกับหนูมากๆ
เจ้าเด็กคนนี้เนี่ยพี่บอกแล้วไง เวลาขึ้นมาบนโลกมนุษย์น่ะอย่าไปแตะต้องของของเขา ไปไปเล่นที่อื่นไปพี่ขอนอนก่อนแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะหนูขอไปเล่นก่อนนะ สวัสดีทุกคนฉันชื่อว่าฟูมนะ หรือว่าโฟม เอาเป็นว่านะฉันน่ะอยากจะไปโลกมนุษย์แต่ว่าติดที่ฉันกลัวมากๆ ฉันก็เลยคิดว่าฉันจะแอบมนุษย์เล่นตรงนี้แหละก็สนุกดีนี่นะไม่เห็นอยากจะไปเลยเอาจริงๆนะถ้าฉันไปฉันก็ทิ้งพี่สาวของฉันน่ะฉันไม่อยากทิ้งพี่สาวเหมือนพี่คนอื่นแต่ดูนั่นสิเหมือนมีผู้หญิงร้องไห้เลยร้อนจังเลยร้อนดูเหมือนว่าตรงนั้นฉันอยากจะตายโอ้ยร้อนจังเลยร้อน
หน่วยดับเพลิงมาแล้วปีดรีบใช้ถังดับเพลิงดับผู้หญิงคนนั้นซะเร็วๆเธอร้อนจะตายอยู่แล้วนะเร็วๆปีด
รับทราบครับผมสวัสดีครับพวกผมคือหน่วยดับเพลิงเอาละผู้หญิงคนนั้นรอก่อนนะ
ฉันร้อนจังเลยฉันอยากจะตาย
อยู่นิ่งๆนะครับเดี๋ยวผมดับไฟให้นี่แน่โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โอ้เกือบตายเนี่ย
โอ้ยโล่งอกเทนะดูเหมือนว่าเธอจะรอดนะนั่น
โอ้ยดีนะหน่วยดับเพลิงช่วยไว้ทันเนี่ยทำไมคิดจะทำแบบนี้ล่ะอย่าหาทำแบบนี้อีกนะคุณ
โอ้ยรอดแล้วฉันโอ้ยเกือบตาย
นี่คุณจุดไฟเผาตัวเองเหรอเนี่ย
พวกเขาเป็นคนช่วยเหลือคนเหรอว้าวเจ๋งจังเลยฉันอยากเป็นเหมือนพวกเขาบ้าง
ก็จะโดงหักเนี่ยฉันไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วอ่ะฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะฉันจะไม่จุดไฟเผาตัวเองอีกแล้วอย่าทำตามนะเด็กๆไม่เอานะ
เอ๊ะผู้หญิงคนนั้นเกิดอะไรขึ้นเหรอน้อง
เอ๊ะจะทำยังไงดีนะอยากเป็นเหมือนเขาจังหึ
อืมเฮ้ยตกใจหมดอะไรกันเจ้าน้องคนนี้เนี่ยยืนเหม่อตั้งนานแล้วนะเกิดอะไรขึ้นพี่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นได้ยินว่ามีไฟไหม้ด้วยเหรอ
ใช่นะสิแต่ว่าพวกพี่คนที่ใส่ชุดแดงน่ะช่วยเหลือไว้อะน่ารักมากๆอยากจะเป็นเหมือนพวกเขาจังเลยอะพี่
หยุดความคิดที่จะขึ้นไปบนโลกมนุษย์ได้เลยนะพี่รู้ว่าเธอน่ะชอบการช่วยเหลือคนแต่ว่าแค่พี่สะกิดเธอข้างหลังเธอก็ตกใจแล้วเธอจะขึ้นไปได้ยังไงล่ะ
แต่ว่าฮะก็นั่นน่ะสินะแต่หนูตัดสินใจแล้วว่า
อยากทำงานนี้ค่ะ
น้องสาวของพี่โตเป็นสาวแล้วเหรอเนี่ย
หนูขอโทษที่จะทิ้งพี่ไปหนูผิดสัญญา
เอาเป็นว่านะอยากจะไปก็ไปพี่ไม่ห้ามแล้วกันเรียนรู้เอาเองนะบนโลกมนุษย์นะไปรีบไปเปลี่ยนชุดแล้วก็อย่าให้เขาเห็นห่างว่าตัวเองเป็นนางเงือกนะ
ที่รักกลับบ้านกัน
นี่ที่รักพอได้แล้วนะพวกเราเป็นแฟนกันโอ๊ะหวานใจมาหาแล้วนะคิดถึงจังเลยนี่นายช่วยคนอีกแล้วเหรอที่รัก
หรือเปล่า
โอ้หิวมากเลยอ่ะภูมินอยากกินข้าวพวกเราไปกินข้าวกันดีกว่านะที่รัก
ได้สิ
ดูเหมือนว่าสองคนนั้นจะเป็นคู่รักกันนะ
เออ
สวัสดีจ้าวิทำไมมีหมวกอันนั้นล่ะหนูน้อยคนนี้เป็นใครกันจ้าบอกชื่อเสียงเรียงนามมาหน่อยสิเอ้าจะรีบไปไหนล่ะมาคุยกันก่อน
ฉันจะไม่กลัวฉันจะไม่กลัวเออหนูชื่อว่าฟูมค่ะหรือว่าโฟมก็ได้
เมื่อกี้หนูเห็นพี่ๆช่วยเหลือคนหนูก็เลยอยากจะทำบ้างนะนี่นี่เองนี่ภูมินทางนี้
เขามาสมัครทำงานด้วยกันงั้นเหรอพอดีเลยคนขาดอ่ะก็รับสมัครเลยสิ
นี่หมายความว่าฉันจะได้เข้าไปทำงานใช่ไหม
สาวน้อยคนนั้นน่ารักจังเลยนะ ตลกด้วยอะ
น่ารักจริงด้วยแฮะแต่ฉันมีแฟนแล้ว
เอ๊ะงั้นก็ไปร่วมงานกันดีกว่า
เฮ้อน้องสาวของฉันโตขึ้นอีกแล้วนะพี่ภูมิใจในตัวหนูจังเอาล่ะแม้ว่าท้องทะเลจะเหลือแค่ฉันคนเดียวฉันก็โอเคเพราะตอนนี้ฉันส่งทุกคนขึ้นฝั่งไปแล้ว
นี่โฟมห้องของเธออยู่ที่นี่นะแล้วก็นี่ชุดพนักงานไม่ต้องกลัวนะมีสวัสดิการให้ครบเลยสุดยอดไปเลยนะของจริงจะอัปเดตวันไหนเหรอ
เราจะเป็นพรุ่งนี้นะอย่าลืมใส่เสื้อผ้าล่ะแล้วก็
โอ้พอดีเลยค่ะ
แล้วเจ้าเครื่องวิทยุสื่อสารเธอใช้เป็นหรือเปล่าวะ
เจ้าเครื่องนี้เหรอหนูกำลังฝึกใช้ค่ะ
ดีมากเลยถ้าฉันโทรหาเมื่อไหร่เธอก็รับนะ
แบบนี้นี่เองไหนลองใช้สิวอหนึ่งเรียกวอสองมาห้องฉันหน่อยวอหนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสอง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยมีเหตุเพลิงไหม้ที่ไหนหรอผมกำลังไปครับไปแล้ว
ตอนนั้นเองที่ฉันน่ะยังใช้เครื่องนั้นไม่เป็นดูเหมือนว่าเครื่องนั้นจะส่งสารไปยังโอ้
อะไรกันเนี่ย
พี่ภูมินเป็นหัวหน้าสถานีดับเพลิงเขาหล่อแล้วก็ใจดีมาก
ๆโอ้งั้นรอที่นี่นะเดี๋ยวพี่จะมาสอนใช้เครื่องพวกนี้นะเดี๋ยวไปซื้อกาแฟมาก่อนแล้วกันนะ
หล่อแล้วก็ใจดีอีกอ่ะ
น่ารักจังเลยนะแต่ผมไม่อยากนอกใจแฟนตัวเองเธอดูเป็นเด็กที่ตั้งใจมากๆเลยอ่ะน้องโฟมอ่ะ
พี่ภูมินน่ารักจังเลยอ่ะ
อืมนี่พูดถึงแฟนฉันอยู่เหรอจ๊ะ
อุ้ยตายแล้ว
นี่น้องโฟมเห็นแฟนฉันไหมอ่ะที่ชื่อภูมิอิน
พี่เขาไปซื้อกาแฟให้หนูอยู่ค่ะ
เอ๊ะปกติไม่เคยซื้อให้ใครนี่นะแปลกจัง
ฉันไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะฉันเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ของพวกพี่เขาหรือเปล่า
ภูมินทางนี้นะเออเฮ้ยแฟนเรากับผู้หญิงคนนั้นอยู่ด้วยกันงั้นเหรอเออนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอมาหาเขาทำไมที่รัก
ก็แหมก็เขาคิดถึงตัวเองนี่นะมีตัวองค์ตัวเองด้วยเฮ้ยอิจฉาจังเอ๊ะพี่ภูมินแอบยื่นกาแฟให้ด้วยแฮะ
เอาเป็นว่าวันหลังค่อยสอนแล้วกันนะฉันมีธุระอ่ะฉันกับแฟนจะไปสวีทกันน่ะขอโทษด้วยนะฉันไม่ไว้ใจผู้หญิงคนนั้นเลยอ่ะไปเถอะภูมิน
ภูมินไม่ไปไม่ได้เหรอ
ขอโทษด้วยนะไปกันดีกว่าที่รัก
ตายละอุตส่าห์ว่าจะชอบพี่เขาสักหน่อยเอ๊ะนี่ฉันแอบมีใจให้พี่เขาแน่ๆเลยอ่ะหน้าแดงไปหมดเอ๊ะ
วอหนึ่งเรียกวอสองตอนนี้มีเหตุเพลิงไหม้ที่โรงเรียน
มีเหตุเพลิงไหม้เหรอคะได้ค่ะกำลังจะไปนะคะมีเหตุด่วนเหตุร้ายแล้ว
รีบๆมากันนะจ๊ะตอนนี้เด็กๆโดนไฟคอกหมดแล้วเนี่ยรู้แล้ว
รับทราบแล้วค่ะจะไปบอกพี่ภูมินแล้วก็พี่ฟักแฟงนะคะหนึ่งเรียกวอสองรับทราบ
เด็กอดทนไว้นะเด็กๆที่รักฉันรักเธอนะ
สวีทกันอยู่ได้ตอนนี้โรงเรียนไฟไหม้แล้วเร็วๆพี่ไอโทรมาบอกหนูเมื่อกี้
งั้นก็เรารีบไปกันดีกว่านะเราไปช่วยเหลือเด็กๆกัน
แล้วตอนนั้นเองมันก็เป็นงานแรกที่ฉันสามารถช่วยเหลือเด็กๆได้โชคดีนะที่พวกเราเข้ามาช่วยทันนะเด็กๆปลอดภัยแล้วนะ
โล่งอกไปทีทุกคนแยกย้ายไปส่งเด็กๆให้ผู้ปกครองกันเดี๋ยวฉันจะไปส่งเจ้าเด็กคนนี้เองนะตามมานี่จ้ะหนู
ขอบคุณค่ะคุณแม่เอ้ยคุณนะหนูอยากกลับบ้าน
เอ้าเธอเองก็มาช่วยหรอกเหรอดีจังเลยนะ
ฉันก็กลับตัวกลับใจนะสิฉันน่ะไม่อยากจะเป็นภาระฉันก็เลยคิดว่าฉันจะขอทำงานที่สถานีดับเพลิงแล้วกันนะอุ๊ยดูสิเด็กๆน่ารักกันจัง
เดี๋ยวพี่ไปส่งเองนะจ๊ะ
เอาล่ะเด็กๆที่เหลือตามพี่ไอมาได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะไปส่งเองแล้วก็พนักงานดับเพลิงไปพักได้ไปกันเถอะเดี๋ยวพี่จะไปส่งผู้ปกครอง
พี่เขาไปแล้วแฮะเด็กๆปลอดภัย
ปิดนี่แหละ
เนี่ย
ดูสิเธอตกใจน่ารักจัง
มาหยอกฉันแบบนี้ฉันคิดไปไกลแล้วนะ
ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเธอนะจับมือกันสิ
เขินเชอมัดเลยอะดูเหมือนว่าแฟนของพี่ภูมินน่ะเขามีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ด้วยแหละ
ลูกสาวของพ่อเป็นไงบ้างอะเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะคุณแม่หนูเหนื่อยกว่าใช่ไหมคะ
แม่บอกแล้วว่าอยู่โรงเรียนห้ามเรียกแม่เข้าใจไหมรีบๆพาลูกกลับบ้านไปเลยนะพี่ไปเร็วๆก็ได้ที่รักโทษพี่เนี่ยทำตามคำสั่งที่รักเลยเพราะว่ารักมาก
กลับบ้านก็ได้ตามมานะ
ความลับน่ะไม่มีในโลกหรอกนะใหญ่นั่นหนูกลับบ้านไปก่อนฉันจะมีอะไรต้องเคลียร์ด้วยแหละไป
ขอบคุณครับคุณบ้า
เอ้ยเจ้าเด็กนี่เอาละเธอน่ะว่าความลับจะมีในโลกงั้นเหรอ
เธอหมายความว่ายังไงนะเออ
ก็ฉันเห็นเธอเป็นแฟนกับชายหนุ่มที่เป็นนักดับเพลิงไม่ใช่หรือไงยะแน่ฉันมีความลับแล้ว
แกอย่าเอาไปบอกใครเชียวนะว่าฉันมีครอบครัวแล้ว
และดูเหมือนว่าวันนั้นพี่ภูมินจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่เขาก็ชวนฉันมากินขนมหวานด้วย
อร่อยไหมล่ะเจ้าเด็กน้อย
อร่อยมากสงสัยเห็นแค่หนูเป็นแค่เด็กซินนะพี่ภูมิน
เออคือทำไมน่ารักอย่างนี้เนาะแต่เราไม่อยากนอกใจแฟนเลยอะ
ไม่ไหวแล้วหนูมีอะไรจะบอกตั้งแต่หนูทำงานมาน่ะนี่คือหนูรวบรวมความกล้าแล้วนะหนูชอบพี่ภูมินนะหนูชอบพี่มากๆเลยนะ
นี่เธอบอกชอบพี่งั้นเหรอพี่มีแฟนแล้วสิยังเป็นเด็กน้อยเหมือนเดิมเลยสินะพี่ขอโทษพี่มีแฟนแล้วจริงๆพี่ไม่มีแฟนก็ว่าไปอย่างอะนะ
พูดแบบนี้หมายถึงว่าสนใจหนูหรือเปล่าเนี่ยท้ายพี่ภูมินก็บอกปฏิเสธฉันไปเอาเป็นว่าเป็นพี่น้องกันก็ได้
เดี๋ยวนะจับมือกันทำไมอะ
ที่รักมีอะไร
กี้มันอะไรกันน่ะ
ไม่มีอะไรหรอกหนูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะคะ
เอ้าเดี๋ยวก่อนสิน้องโฟมเอ้า
นั่นสินะเราจะไปขั้นกลางเขาได้ไงถ้าเราขั้นกลางเขาเราก็เป็นนางร้ายสิ
ฉันไม่ไว้ใจคนชื่อโฟมนั่นเลยฉันไปห้องน้ำแป๊บนะพี่
แฟนพี่ภูมินต้องรู้แน่ๆว่าฉันชอบพี่ภูมินน่ะ
นั่นไงน้อยแกนะแก
แล้วตอนนั้นอยู่ๆน้ำก็โดนขาของฉัน
ไม่นะไม่ใช่ตอนนี้นางเงือก
สวยแล้ว
แต่นี่แกเป็นนางเงือกงั้นเหรอนี่กลับไปยังที่ของแกเลยนะ
เฮ้ยตัวเองเป็นสัตว์ประหลาดครึ่งคนครึ่งมนุษย์เนี่ยยังจะมาชอบมนุษย์อีกไปจะไปบอกพี่ภูมินว่าแกน่ะไม่ใช่มนุษย์
อย่าบอกเลยนะ
ไอ้นะจะบอกความลับคนอื่นงั้นเหรอก็มีความลับของเธอเหมือนกันว่าเธอน่ะมีครอบครัวแล้วอย่าแกบอกความลับแก่นางเงือกคนนั้นนะแกได้สวยแน่
ฝากไว้ก่อนเถอะที่รักกลับบ้านกันดีกว่านะไปส่งฉันด้วยที่รักเป็นไรเนี่ยไปกันดีกว่านะ
ขอบคุณที่ช่วยฉันนะทำไมเธอถึงช่วยฉันเหรอ
ก็ยายนั่นน่ะร้ายจะตายนะแกฉันน่ะเคยทำผิดกับพี่สาวของเธอฉันคิดว่าฉันควรไถ่โทษเรื่องนี้ยายนั่นน่ะนะมีครอบครัวอยู่แล้วฉันน่ะสงสารภูมินมากๆเลยนะโดนหลอกจนได้หวังว่าสักวันหนึ่งภูมินจะรู้ตัวนะว่าเขาน่ะมีครอบครัวแล้วฉันฝากไปขอโทษพี่สาวเธอด้วยล่ะไปกันเถอะ
โอ้แบบนี้นี่เองเธอใจดีมากเลยนะ
แต่ก่อนฉันก็เคยชั่วร้ายมาก่อนนะนะ
และดูเหมือนว่าเธอจะชื่อเปงเปงนะ
งั้นก็นั่งกินอาหารด้วยกันสิฉันเลี้ยงขนมหวานนะขอบคุณนะ
แล้วเราก็ได้เป็นเพื่อนกันหลังจากคืนนั้นดูเหมือนว่ามันจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นน่ะพี่ภูมินก็ได้ไปส่งแฟนแต่ดูเหมือนว่า
ฉันโกรธมากๆเลยนะต่อไปอย่าไปยุ่งกับยายคนนั้นนะ
ใจเย็นสินั่นมันแค่เด็กนะ
เอ้าอะไรมันนิสัยไม่ดีฉันไม่อยากให้ใครมาแย่งพี่ไปเลยอะ
เข้าบ้านเถอะนะไม่ต้องเป็นห่วงพี่สัญญาว่าพี่จะรักแค่เธอ
สัญญาแล้วนะ
เฮ้ย
ทำไงได้ฉันก็ชอบภูมินเหมือนกันนี่นะ
กลับบ้านดีกว่านะดูเหมือนว่าเธอไม่เคยเข้าบ้านหลังนี้เลยอะ
พ่อคะผู้ชายคนเมื่อกี้เป็นเพื่อนของแม่นี่นะ
เฮ้ยมาแล้วเหรอลูก
ที่รักวันนี้เหนื่อยหรือเปล่าเนี่ยทำไมเป็นหน้าแบบนั้นล่ะ
น่าสิ
โอ้ไม่มีอะไรหรอกจ้ะเข้าบ้านกันดีกว่านะลูกรักสามีที่รัก
หนูก็รักแม่นะ
โอ้ครอบครัวเรานี่อบอุ่นจังเลยนะ
มีความสุขจังเลยครอบครัวของฉันนะคะแม่คะหนูนอนแล้วนะ
อยากถามที่รักจังว่ามีความลับอะไรหรือเปล่า
และคืนนั้นเองดูเหมือนว่าไฟจะไหม้บ้านหลังนี้
อุ๊ยเมื่อกี้เคยควันอะไร
นั่นน่ะสิควันอะไรอะลูกฉันก็เหมือนกันว้ายไฟไหม้ฮัลโหลค่ะมีไฟไหม้ค่ะ
ในคืนนั้นที่ฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่ดูเหมือนว่าทุกคนจะเหนื่อยกับงานมากๆก็ผลอยหลับไปยกเว้นพี่ภูมินกับฉันที่ยังไม่นอน
เออคือว่ากินข้าวหรือยังหรอพี่เอาทำกับข้าวมาให้นะกินเร็วๆสิเอา
น่ารักจังเลยอ่ะหนูกำลังอ่านหนังสือค่ะหนูอยากเรียนรู้เยอะๆในการช่วยเหลือคนค่ะอาหารพี่ภูมินน่ารักจังอร่อยด้วย
เป็นไงบ้าง
อร่อยดีนะแต่ว่าทำแบบนี้น่ะดูเหมือนว่ามาใส่ใจมากกว่านะ
หมายความว่าไงอะ
นี่หนูคิดไปไกลแล้วนะว่าพี่ให้ความหวังหนูนะ
เอ้าไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยฉันรู้สึกว่าเธอก็น่ารักดีนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ฉันน่ะมีแฟนอยู่แล้ว
หนึ่งเรียกว่าสองไฟไหม้ค่ะไฟไหม้
ไฟไหม้งั้นเหรอรับทราบค่ะกำลังไปนะคะพี่พี่ไม่มีใครตื่นเลยอะตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่มีใครตื่นนะ
ไฟไหม้เฮ้ยไฟไหม้งั้นเหรอทุกคนตื่นเร็วๆไฟไหม้
ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเหนื่อยกับงานมากๆมีแค่เราสองคนนี่แหละงั้นไปกันแล้ว
ใช่ตอนนี้น่ะพวกเขาเหนื่อยมากๆให้พวกเขาไปพักเถอะงั้นเราไปกันสองคนนะ
ใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่าคะตอนนี้พวกเรามาแล้วนะ
นี่มันบ้านของแฟนฉันนี่แล้วทำไมมีเด็กคนนี้ล่ะเฮ้ยไฟไหม้
แม่จ๋านี่หนูน้อยบ้านหลังนี้มีใครอยู่งั้นเหรอมีพ่อกับแม่น่ะแม่เข้าไปช่วยพ่ออยู่
ปลอดภัยแล้วคุณปลอดภัยแล้ว
พ่อแม่งั้นเหรอเฮ้ย
เอ๊ะที่รักเอ้ย
ลูกรักมานี่แล้วลูกแล้ว
พ่อกับแม่ปลอดภัยแล้วใช่ไหมตุ๊กตาหนูอยู่ในบ้านหลังนั้นตอนนั้นที่พ่อกับลูกออกไป
ภูมินรู้สึกช็อกแล้วตกใจมากๆ
ภูมินฟังฉันก่อนนะภูมิน
นี่หยุดไปเลยนะพี่มีครอบครัวอยู่แล้วแต่พี่มาหลอกเขาได้ยังไง
ยายนางเงือกตัวร้ายหลบไปเดี๋ยวนี้นะ
ไม่จริงใช่ไหมเนี่ยผมโดนหลอกงั้นเหรอ
พี่ภูมินน่าสงสารจังเลยพี่เขารู้ว่าฉันเป็นนางเงือกพี่เขาจะเกลียดฉันหรือเปล่านะ
พี่ ไม่ไม่เคยโดนหลอกแบบนี้มาก่อนเลยอะเจ็บชะมัด
เสียใจด้วยนะแล้วให้มันออกมาเถอะบอกแล้วไงหนูจะดามใจพี่เองอะตอนนั้นดูเหมือนแฟนพี่ภูมินก็ไม่ยอมแพ้
แกคิดว่าแกจะสมหวังกับพี่ภูมินงั้นเหรอ
เอ๊ะพี่จะทำอะไรนะ
นี่แน่นี่แน่
มันอะไรกันนะหยุดนะ
ก็ยายนี่น่ะมันเป็นนางเงือกยังไงล่ะ
ความลับของฉัน
สะใจชะมัดแบบนี้ล่ะยังชอบอยู่ไหมอะ
หลบไปเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้คนเจ้าชู้ถึงเธอจะเป็นมนุษย์ครึ่งเงือกแต่ว่าเธอนิสัยดีกว่าเธออีก
พี่ภูมิน
อะไรกันเนี่ย
พวกเรามาเลิกกันเถอะยายคนเจ้าชู้
ไม่นะ
มีครอบครัวอยู่แล้วแต่ไม่สำนึกงั้นเหรอ กลับไปหาครอบครัวเถอะไป ไปกันเถอะ
พี่ภูมิน
จับมือพี่ไว้เราไปด้วยกันนะ
เอ๊ะไม่นะภูมินไม่นะ เออคือว่าพี่ไม่เลี้ยงเกียรติหนูเหรอ
เกลียดเรื่องอะไรล่ะ เรื่องที่เธอเป็นนางเงือกน่ะเหรอ พี่รู้ตั้งนานแล้ว
เอ๊ะรู้ตั้งนานแล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิ วันที่อยู่หาดทราย พี่เห็นเธอขึ้นมาบนบก พี่แน่ใจว่านางเงือกแน่ๆ แล้วนั่นก็จริง ๆ ด้วย จนวันนี้พี่ก็ได้เจอเธออะน่ารักจังเลยนะแต่ว่าตอนนั้นมีแฟนอยู่พี่ก็เลยไม่สามารถคุยกับเธอได้ช่วงนี้พี่ก็ขอพักใจก่อนนะเพิ่งอกหักมานะ
โอ้พี่ไปรู้แบบนี้แล้วพี่ไม่อยากลองคบนางเงือกหน่อยเหรอ หนูจะเป็นคนดามใจพี่เองนะ
เออคือพี่ขอเวลาก่อนนะ
หนูว่าแล้วว่าพี่น่ะไม่ได้สนใจหนูสักนิด
เออ งั้นก็ลองดูไหมล่ะ ถ้าคบกับมนุษย์แล้วมันใจร้ายก็ลองคบกับนางเงือกดูแล้วกันนะ
หมายความว่า
ก็พวกเราลองมาคบกันดูยังไงล่ะยายนางเงือกน้อย
ดีใจจังเลย
น่ารักจังเลยนะ
และแล้วเรื่องราวของฉันก็ได้สมหวังสักทีนะพี่ภูมินกับน้องโฟม
โอ้โห ละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เอ๊ยยังเหลืออีกคู่หนึ่ง แต่ว่าแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ย AVATARWORLD ก็จะอัปเดตสถานีดับเพลิงแล้วมารอกันนะ บ๊ายบาย
Candy Pinky.